สายแรกมาแล้วนะครับ จากนครนายกคุณละมุนนะครับ บอกว่าอยากจะเปลี่ยนสัญญาค้ำนะครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณละมุนครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณละมุน
อาจารย์ถนอมและก็ทีมงานสวัสดี
น้อง
ครับ
ครับ
บิน
สวัสดีครับ
คุณคุณละมุนไปค้ำประกันใคร
ค้ำประกันชวีวันครับ
โอ้ไม่ต้องเอ่ยชื่ออย่างนั้นก็ได้
เออ
ค้ำประกันเขาไปกู้อะไรไปทำอะไร
ไอ องค์การสะพานปลาครับอาจารย์ เขาทำ
ไปค้ำเขา
กินอาหารกุ้ง และตอนนี้
อืม
เขาถูกฟ้องถูกฟ้องและแพ้
ครับ
แพ้แล้วทีนี้เขามายึด ตามยึด เขาก็มาเจอโฉนดของผมมีอยู่แปดไร่
คนค้ำอืม
เขาก็ยึดผมไปกองบังคับคดี
อืม
อืม
แล้วตอนนี้ ผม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 ก็บอกอ้าวของเขาของ อ่าเขามีทำไมไม่ยึด มายึดของผม
ครับ ครับ
เขาบอกเขาหาไม่เจอ
แล้วเขามีไหมอ่ะพี่รู้ว่ามีไหม
เขาหาไม่ เขา มีครับสามสิบแปดไร่โฉนด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามพี่หน่อยเนี่ยนี่เป็นข้อมูลให้กับคุณผู้ชมทั่วไปนะคุณผู้ชมฟังเอาเรื่องของพี่ละมุนนี่เป็นโจทย์และเรารับรู้กันไปด้วยกันนะครับ
อืม อืม
เอ่อ พี่ไปค้ำประกันให้เขา เสร็จแล้วเขาติดค้างหนี้ไม่ชำระก็ถูกเจ้าหนี้ฟ้องขึ้นศาลใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมอาจารย์
แล้วเขาฟ้องเวลาเขาฟ้องเขาฟ้องทั้งคนกู้คนค้ำก็คือฟ้องพี่ละมุนด้วย
ครับ
ตอนฟ้องขึ้นศาลนี่พี่ได้ขึ้นศาลไหม
ขึ้นครับขึ้นไปกันหมด
ไปขึ้น ขึ้นไปหมดเลย
เป็นค้ำสามคนด้วยกัน
อ๋อโดนกันไปทั้งหมดเลยขึ้นไปขึ้นศาลนะทีนี้
ครับ
การบังคับคดีเนี่ยปรากฏพอศาลตัดสินแล้วเขาก็ไม่จ่ายถูกไหม
ครับ
อ่าไม่จ่ายเขาก็เขาก็ต้องใครเขาก็สืบทรัพย์สืบทรัพย์ว่าใครมีทรัพย์บ้างก็สืบจนกระทั่งมาเจอของพี่ พี่ก็บอกว่าของเขามีทำไมไม่เอาก่อน
ครับผมครับ
เอ่อทีมงานต่อหาท่านผอ.วีราอีกไอ้ทีได้ไหมเรื่องนี้ครับ
อืม
อืมพี่ยืนยันว่าคนกู้เนี่ยที่พี่ไปค้ำให้เขามีที่ดินอยู่ใช่ไหม
อืม
ครับ
แน่ใจว่ามีไหม
มีครับ
อืม
เขาไม่ได้ยักย้ายถ่ายโอนไปให้ใครไปก่อนแล้วไหมยังไงนะ
คือตอนนี้องค์การสะพานปลาเขาก็ได้โฉนด ของของจำเลยแล้ว
อ่า
แต่ผม ผมอยากทราบให้ ปรึกษาอาจารย์ว่า
ครับ
มันมันเปลี่ยนได้ไหมเอาโฉนดผมออกและเอาโฉนดของคนที่ คุณกู้เอาไปเนี่ย จะได้ไหมครับ
นี่แหละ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 ที่ผมกำลังจะซักถามพี่เนี่ยเดี๋ยวต่อหาท่านผอ.วีราจะมาตอบคำถามให้ตรงนี้ไงนะ
อืมอืม อืม
เอ่อ
ครับ
จริงๆมัน จริงๆตามกฎหมายการค้ำประกันเนี่ยผู้ค้ำมีสิทธิ์เกี่ยง เกี่ยงให้เจ้าหนี้เนี่ยไปยึดเอาจากคนกู้ก่อนเกี่ยงไงเกี่ยงตามกฎหมายเลยนะ
ครับ ใช้สิทธิ์เกี่ยง
ใช้สิทธิ์เกี่ยง
ครับ
บินเป็นคนกู้พี่เป็นคนค้ำ
อืม
พอถึงเวลาเจ้าหนี้มาฟ้องพี่ฟ้องบิน
อืม
แล้วเห็นว่าพี่มีบ้านมีรถบินก็มีแต่มาเอาของพี่ก่อนพี่บอกเฮ้ย ไปเอาคนกู้ก่อนดิ
ใช่
ผมเป็นคนค้ำผมไม่ได้อะไรนะผมค้ำให้คุณนะถ้าทางโน้นเขาไม่มีแหละผมจ่าย
อืม ครับ
แต่เบื้องต้นคุณต้องเอาทางโน้นก่อนเอาทางโน้นเสร็จปั๊บไม่พอเอากับผมอ่า
ตอนนั้น
อืม
อย่างนี้โอเค
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าสิทธิ์เกี่ยงตามกฎหมายใช่ไหมครับแต่ปัญหา
ครับ
อาจารย์ครับอาจารย์
ว่าคุณได้เกี่ยงแล้วยังอ่ะคุณได้เกี่ยงแล้วยังอ่ะ
อาจารย์ครับ
ครับ
มันมันหลายปีมาแล้วครับตอนนี้ว่า
ครับ
อ่าตอนนั้น องค์การธนาคารปลาเขามาหาไม่เจอหาของ
คนกู้
ของจำเลย
อ๋อแล้วเพิ่ง
ไม่เจอ
เนี่ยไม่
มาเจอตอนนี้แล้วเพิ่งมาเจอตอนนี้
เจอของผม
มาเจอตอนหลัง
ใช่ไหม
แล้วตอนแล้วแล้วผมก็บอกว่าเขามีเนี่ย
อืม
ให้ไปค้นเลย
เอางั้นเอาอย่างนี้
อืม
ตอนเขาว่า
เอางี้พี่ละมุนพี่ละมุนฟังฟังหลักฟังเป็นหลักอ่าถามเป็นรองผมจะถามเองให้พี่ตอบ
ครับ
แปลว่าตอนนี้เขายึดของพี่ไปขายแล้วหรือยังตอนนี้
ครับ ยังครับแต่อยู่กองบังคับคดีครับ
ไปอยู่ไปอยู่บังคับคดีแล้วโอเค
อืม
ครับ
แล้วตอนนี้เขาก็ไป
รอเวลาขาย
ตอนนี้เขาไปสืบทรัพย์ของ ของ ผู้กู้ก็ปรากฏว่าเขาก็มีที่ดินอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ครับ เขาก็มีเหมือนกันครับ
โอเค
อืม
อยู่บังคับคดีจังหวัดไหนนครนายกเหรอ
นครนายกครับท่าน
นครนายกแล้วพี่ไปติดต่อบังคับคดีนครนายกว่าให้ทางบังคับคดีนครนายก ช่วยขายทรัพย์ของผู้กู้ก่อนได้ไหม
อืม
บอกเขายัง
เขา ผมไม่ได้ไปติดต่อครับมีแต่องค์การสะพานปลามาเขามา
คือพี่นะต้องไปติดต่อที่บังคับคดีคุยกับบังคับคดี
อืม
นะครับอย่างเงี้ยคือว่า เราไปติดต่อบังคับคดีแล้วก็ให้บังคับคดีเนี่ยเชิญองค์การสะพานปลาคือเจ้าหนี้ที่ฟ้องอะนะ
ครับ
ครับ
มาคุยกันว่าณขณะนี้เป็นหนี้เท่าไหร่ที่เขาฟ้องอ่ะ
มันเมื่อก่อนนี้มันหกแสนกว่าแล้วใช้ไปตอนนี้เหลืออยู่ประมาณแสนห้าแสน
อ่าห้าแสนเป็นหนี้อยู่ห้า
อืม
ครับ
แสนนะครับ
ครับ
หนี้ห้าแสนเนี้ยแล้วตอนนี้สืบทรัพย์แล้วปรากฏว่าผู้กู้มีที่ดินอยู่สามสิบแปดไร่ กับหนี้ห้าหกแสนเนี่ยมันเพียงพอมันเกินพอนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาคงไม่ขายทุกแปลงอ่ะถ้ามันขายพอแก่หนี้เขาคงคงต้องขายแปลงใดแปลงหนึ่งอ่ะนะแล้ววันนี้เราก็ต้องพี่ละมุนต้องไปพบบังคับคดีที่จังหวัดนครนายก
ครับ
ไปเจรจาเลยบอกว่า
ครับ
ผมในฐานะผู้ค้ำประกันและถูกยึดทรัพย์มารอขายทอดตลาดอยู่ด้วยแล้วเนี่ยนะครับณบัดนี้เนี่ย มีการสืบทรัพย์และไปพบว่าผู้กู้มีที่ดินอยู่สามสิบแปดไร่
ครับ อืม
นะครับซึ่งน่าจะพอแก่หนี้จำนวนนี้นะครับ
ครับ ครับ
ผมก็เลยมาเจรจาให้บังคับคดีเชิญสะพานปลาเอาที่ของ ผู้กู้เนี่ยไปขายก่อน
ผู้กู้ ครับ
ไปขายก่อน ได้หรือไม่ซึ่งโดยหลักผมเชื่อว่าได้
อืม
เพราะงั้นพี่ละมุนไปพบบังคับคดีบังเอิญว่าเราติดต่อท่านผอ.วีราท่านอาจจะไม่สะดวกตอนนี้นะ
ครับ
พี่ละมุนไปติดต่อที่บังคับคดีจังหวัดนครนายกเลย วันจันทร์ต้องรีบไปเลย
ครับ ครับ
เพราะไม่งั้นเขาจะขายแปลงไหนเขาจะขาย ที่ดินของคนไหนก่อนก็ได้
อืม
เผลอๆแปลงไหนสวยก็ขายก่อนมันจะได้ได้ก่อนนะ
ได้ได้ราคามากกว่า
ตอนนี้
เออ
เขาเขาบอกแล้วเขาจะขายของผมครับเพราะเพราะแปลงนั้นเขายังไม่ยึด
ยังไม่ยึดมาจริงๆก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรในการยึดเนี่ยบังคับคดีพอสืบทรัพย์เจอเสร็จปั๊บก็ก็ต้องปิดหมายใช่ไหม
ครับ
อืม
ห้ามยักย้ายถ่ายโอนใช่ไหม อันนี้แหละพี่ต้องรีบไปไปเจรจาโดยด่วนเลยครับพี่ครับรีบไปเจรจาเลยวันจันทร์รีบไปคุยเลย
ครับ
พี่โทรไปก่อนนะวันจันทร์นะพี่โทรไปก่อนนะสายด่วนหนึ่งสี่ตัวและต่อเจ็ดเก้า
ครับ ครับ ครับ
นะกรมกรมบังคับคดีนะโทรหนึ่ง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 สี่ตัวและต่อเจ็ดเก้าแล้วก็รีบไปติดต่อเลย
ครับ ครับ
ซึ่งเขาซึ่งเขาสามารถจะไกล่เกลี่ยได้จริงๆถ้าสมมุติว่าเขาจะต้องยึดของพี่ไปขายจริงๆเนี่ยพี่ไกล่เกลี่ยกับเขาพี่ก็ยอมผ่อนชำระหนี้กับองค์การสะพานปลาแล้วไปยึดไอ้ไอ้คนที่พี่ค้ำนั่นก็ได้ที่กู้ก็ได้
อืม อืม
ครับ
อืมนี่ไปเจรจาครับพี่ครับ
เนี่ยผม ผมมี อาจารย์ครับผมมี ผมมีอยู่แค่แปดไร่ ถ้าเขาขายของผมผมก็ไม่มีที่อยู่อาจารย์ครับ
เอ
อืม
อนี่แหละนี่แหละมันเป็นเหตุผลที่จะร้องขอร้องขอว่าให้เขายึดของผู้กู้ก่อน
นั่นแหละ อืม
นะครับ เอาตามนั้นนะครับไปเจรจาด่วนเลยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ
ถ้าติด ถ้าติดขัดถ้าติดขัดติดต่อบังคับคดีไม่ได้รับความสะดวกยังไง
และ
ลุงละมุนติดต่อมานะ
ครับขอบคุณครับท่านอาจารย์
วันจันทร์วันจันทร์ให้ไปติดต่อวันจันทร์ให้ลุงไปติดต่อบังคับคดีที่นครนายกนะครับแล้ว
ครับ
ครับ
ผมจะเก็บเบอร์ของลุงละมุนไว้เดี๋ยวผมให้ทีมงานตามเผื่อเดี๋ยวลุงโทรมาไม่ติดแล้วทีมงานตามว่าเป็นไงได้คุยแล้วเขานัดหมายยังไงนะลุงนะลุงละมุนเบอร์โทรศัพท์ลุงเบอร์อะไรครับบอกเบอร์หน่อย
ครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณ ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
เจ็ด ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งแปดสี่สองศูนย์ครับอาจารย์
ครับ แปดสี่สองศูนย์นะถ้าเกิดว่า มีใครโทรไปบอกว่ามีไปรษณีย์จากโน้นจากนี้มีนั่นนี่นี่อย่าไปรับนะมิจฉาชีพนะ
ครับขอบคุณมากอาจารย์ครับ
อืมถ้า NBT โทรไปก็ก็มีแต่เรื่องช่วยเหลืออย่างเดียวไม่มีจะต้องโอนเงินโอนทองไม่มีเหมือนกันนะ
อืม
ครับครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับและทีมงานด้วยครับ
อืม
ครับ
ครับ